สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ใน Blox Fruits นะคะเกมโคตรกระตุกเลยครับ ไม่รู้เป็นไรเลยครับ ครับต้องอัพเลือดแล้วครับ ตอนนี้ผม เลเวล500อยู่เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปโลก5ไปโลก2 ได้แล้วครับ
เฮ้ย มันไม่ตายวะ
พระตื่นด้วยเหรอ
แข่งเก่งไหม ไปดีวะบายบาย ลาโลไปแล้ววู้ เชื่อเดโง่ เจ็บเก่งเกินยากเกินมาก
ปาไปโลก3ไหม
กระตุกครับ เครื่องผมไม่แรงครับ
เครื่องไหนเครื่องเนี้ย ในเล่นเปล่าเครื่องเนี้ยจะเล่นเปล่า
เล่นแต่ว่า
มาเปลี่ยน ต่อไปเราไปต่อไปแล้วครับขอปิดคลิปก่อนนะครับ
จะต้อง ยกเลิกให้ เป็นเบา
นะครับเรามาอยู่กับรหัสต่อไปนะครับนี่ครับ
รหัสฉันไง
รหัสเพื่อนผมครับ
อ๋อ
หลุดเรียบร้อยใช่ไหม ใช่ปะ
เข้าเกมอื่นดีกว่า ไว้เกมนี้ไงใช้เคยเล่น ถ้ามัน ฉันก็ เฮ้ย เอา ไป รู้แล้วนายเล่นก่อน นายเล่นก่อน โอ้ โอ้
ใช่แล้ว
โอ้
ครับคุณเงียบ
หลุดเลย ไม่นะ
ไปโลก3ดีกว่า จะทำอะไรรู้ป่ะแปลดาบ
ไปไป ดาบอะไรวะ
แดง
นอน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 
เซิร์ฟเซฟครับเซิร์ฟพี่เซฟจุงวันนี้นะครับไปเซิร์ฟเพื่อนพี่ผมก่อนเลยครับ
ยุงยุง
พี่ผมเติมด้วยครับ
ยุง ยุง
ร้านนี้ไม่ได้เติมนะครับร้านเพื่อนผมครับ
รอดฟรีของฟรีอย่าแจกไว้ไม่ต้องอย่าแจกดิ
ใช่ครับร้าน ไม่แจกครับไม่แจกครับ
แค่อันนี้เอาไว้เล่น
งานนี้ผมเอาไว้เล่นทั้ง2รหัสครับ รหัส1เวลตันครับแต่ว่าลบไปแล้วครับจำรหัสไม่ได้ครับ
จำไม่ได้แล้ว
เย้อยากได้แหละเนี่ย
เฟรน
ไม่
ช่างมัน จะไปโลกสองอะ
ไป
ระวังคนด้วยนะ
ครับจะไปโลกสองกันแล้ว
โลกสามโลกสามไปดูสำรวจ
ไปโลกสามนะครับไปสำรวจแปลดาบด้วยนะครับ
ห้าไม่ได้อ่ะ
แม่
เออ
แฮ่ไปหยุด
ประยุทธ์ พูดอะไรนะประยุทธ์เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
ทำอะไรไม่รู้
เป็นบ้า โอ้
นี่ครับไปโลกสองก่อนนะครับ
ยกินขนมดีกว่าไม่ไหวแล้วเครียด
หิว โอ้ยหิวโอ้ยโอ้ย เหลือสองอัน
ละลายหรือเปล่า ไม่ละลาย
ว่าเอ
โอ้ย กินเหลือทิ้งไปดิเสียดาย
เอ้าเฮ้ เดี๋ยววันนี้โรงงานเกิดแล้วครับ เซิร์ฟใครก็ไม่รู้ครับ ฮะ เชิญมา เดี๋ยวนี้ผมขอไปโลกสามก่อนนะครับ ว้าวว้าวเวไปไหน ประเทศไทยอ่ะ ประเทศอะไรอ่ะ อันนี้ประเทศอะไร
จะกินกระดาษเลย
ที่แตกเป็นกระดาษ เดี๋ยววันนี้ผมขอไปโลกสามก่อนนะครับ บาม เมื่อกี้ฉันว่ายน้ำ แม่ตอนจบวันไหนอ่ะ ปั๊ม ไปหาเกาะไอเอาดาบอ่ะ
กล่องสตริงอะ
ก็สติงก่อนไหนอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
เลี้ยวขวา
อันเนี้ย
เห็นไหมไม่ใช่ เนี่ยมันสายนี่
เนี่ยเหรอ อันเนี้ยเหรอปั๊มใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ที่มีน้ำตกอ่ะ เออ
ใช่ กดอะไรไหมเนี่ย เนี่ยกดแล้วอะ
อู้ ตามดู ตามดู damage
จะใช้ทำไม เปิดทางที่สังเกตเลยดู เห็นแล้ว จุดจุดจุด
เอือเรียบร้อย
ไปมันไม่สามารถดึงได้
เพราะอะไร
ไม่รู้อะ
โอ้โห ใครตอบสุดนะ
ฮะ หยุดลบหนึ่งกันนะ ฮะลบหนึ่ง
อยู่ทำอะไร
พอแล้ว แค่ มัน
ทีนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายสักแป๊บนึงครับ
โลกหนึ่งกลับโลกหนึ่งเลย เสร็จยัง เสร็จยัง
ลงไปอีกครั้งนึงลงไปอีกครั้งนึง ไม่เสร็จแล้ว
ครั้งเดียว
อีกครั้งเดียว
ครั้งเดียว ครั้งเดียว เสร็จยัง เอาหาฉันมาเร็วๆ
คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ